เข้าถึงฌานไม่เข้าถึงฌานให้สังเกตตามนี้ถ้าเป็นฌานที่หนึ่ง ฌานที่หนึ่งที่เรียกว่าปฐมฌาน สังเกตว่าถ้าจิตใจเริ่มสบายมีอารมณ์เป็นสุข แต่หูของคนทุกคนในบรรดาญาติโยมจะได้ยินเสียงทุกอย่าง เสียงพูดเสียงร้องเพลงเสียงทะเลาะกันเสียงสุนัขเห่าเสียงอะไรทั้งหมดดีหมด ได้ยินแล้วก็รู้เรื่องทั้งหมดแต่ว่าจิตไม่รำคาญในเสียง อย่างนี้แปลการของปฐมฌาน ถ้าหากว่าฌานแล้วก็ในตอนนี้ยังมีการภาวนาเป็นปกติลมหายใจเข้าออกยังมียังรู้อยู่ ยังมีการภาวนาสมมติถ้าเราภาวนาพุทโธก็ยังพุทโธอยู่ ยังควบคู่กับลมหายใจเข้าออก แต่ลมหายใจเข้าออกจะรู้สึกว่าจะเบากว่าปกตินิดหน่อย ว่ากันถึงหลักวิชาก่อนถ้าพูดหลักวิชาญาติโยมจะรำคาญแต่ก็พูดให้ฟังนิดหน่อยนะ ตามหลักวิชาเนี่ยฌานที่หนึ่งมีองค์ห้า คือหนึ่งวิตกสองวิจาร สามปีติสี่สุขห้าเอกคตา เป็นบาลีหมด รู้เรื่องไหม คนรู้ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน หนึ่งวิตกหมายถึงตัวนึกตรึก นึกสองวิจารคัดไตรตรอง สามปีติมีความอิ่มใจสี่สุขมีความสุขเยือกเย็นมาก ห้าเอกตามีอารมณ์เป็นหนึ่ง คือนั่นหมายความอารมณ์เป็นหนึ่งหมายความว่าถ้าลมอารมณ์จับลมหายใจเข้าออกก็ดีเข้าภาวนาก็ตามจิตจะไม่เคลื่อน จิตจะทรงตัวอยู่ที่นั่น แม้จะมีเสียงมารบกวนขนาดไหนก็ตามจิตจะไม่ยอมไปกับเสียง จะภาวนาได้พิจารณาได้ตามปกติ อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่หนึ่ง